ถึงแล้วค่ะประเทศลาว สะหวันนะเขต เป็นเงียบๆเนาะมีแต่ป่า
ตอนนี้เราได้มาท่องเที่ยวประเทศลาวครั้งแรกกันนะคะ ตื่นเต้นมากการผจญภัยต่างประเทศของเราครั้งแรกดีนะเรามาลาวก่อน เป็นประเทศที่ใช้ภาษาใกล้เคียงกับประเทศไทยมากเลยนะคะ เลยเลือกมาประเทศนี้ก่อน
บ้านเราก็มีไฟแดงคือกันเลย
และแล้วแท็กซี่ก็ส่งเราผิดที่ค่ะ
เฮ้ย <laughs> ต่างดาวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ ในเมืองก็เงียบ
ในเมืองสะหวันนะเขตคืออะไรก่อน
นี่เหรอ
โอ้ไม่ใช่นี่มันออร่า
ในซอยนี่เหรอ ซ้ายไปขวาแล้วก็ขวาอีก
ใช่ อวารอนสอง
อ่า
โอ้เราก็ต้องเดินตากแดดเรายังไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนี่เปล่าวะ
อืม
ขวาอีกอ่ะ ไม่ใช่เนี่ยเนี่ย เฮ้ยเราจะได้นอนไหมอะถามดิ
หาใคร
ถามแม่งเลยไม่รู้จักหรอก เจ๊ อันเนี้ย แล้วเวลาเรากลับเราจะกลับยังไงวะ
ก็ไปนี่ไง ไปเขาเรียกอะไร
คือแบบ หมวกก็มีนะแต่ไม่ใส่
อืมแปลกเหมือนกันนะ นี่ปะ นี่หรือเปล่าสูง
เออ นี่ ถ้าเจอแล้ว
เราต้องมาเดินตากแดดก่อน
เอาหมวกไหมหมวกอยู่ในกระเป๋าตัวเองเลย
เอาหมวกทำไมดักแค่นี่
มันร้อนมาก นี่เด็กที่ลาว
ไหนอะหมวกหมวกหาย
อยู่ใน ในไหนวะ ช่างแม่งเหอะจะถึงแล้วแค่นี้เอง
อืม
แบบโอ้ยน่าสงสารมากพาคนยุดยามาเดินตากแดด
เออ ดูที่ดำหมดแล้วเนี่ย จากขาวๆดำปิดปีหมดแล้ว
<laughs> คือแบบแท็กซี่เสือกส่งผิดที่อ่ะรถตู้หัว ส่งอวารอนหนึ่งแต่เราจองอวารอนสอง แค่ไม่ถึงห้ากิโล
อืมร้อยหนึ่ง
โลคนละร้อย รวยเลยวันนี้ไม่ต้องทำงานแล้ว
เออมันถึงได้กลับบ้านไงพูดอยู่
อืม
กลับไป
ลงคันนี้แล้ว
อืมถึงห้องแล้ว
ถึงแล้วค่ะ
น่าสงสาร
อวารอนเรสซิเดนต์คืนละหกร้อย ได้ห้องห้าศูนย์สามหัวจะออกไหมวันนี้ แทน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 มีการเปิดเข้าเปิดเข้าเปิดเข้ามาแล้วก็เปิดออกไปใหม่
มองวัด
ดิเสียบปลั๊กดิเสียบบัตรดิ เอ
อ
อื
ม
ว้าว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 คืนละหกร้อยเป็นไงเป็นไง คืนละหกร้อยโอเคไหมมีแอร์ด้วยนะอ้าวไม่แอร์ไม่เห็นติดเลยแอร์ไม่เห็นติด
นี่ไงเปิดนี่ไง
วางของเถอะถืออยู่นั่นเนี่ยมีอาหารเช้าหนึ่งมื้อดูห้องน้ำ
เออ
คืนละหกร้อย ไงบ้าง มีห้องอาบน้ำด้วยนะเนี่ย แยกโซน
เปิดไปดู อ๋อระเบียง
ที่ไงที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้
อืมเปิดเป็นว่า
โอ้โหเดินออกไปแทบไม่ได้ ที่เราเดินออกมาเมื่อกี้ ปิดไว้เหอะร้อน
พัดลมมันไหนวะ
ตอนนี้ ไม่ได้อยู่ห้องแอร์มานานตั้งใจปรับเลยทีนี้ จะเอาเท่าไหร่ฮะ
สิบแปดองศา
โอ้ เอาให้เต็มที่เลยไง
นี่
ไม่เห็น เห็นยัง
นี่นะ เดี๋ยวจะอ่ำเลย สะคอรีน
เห็นยังสระว่ายน้ำ
อืม
สวยไหม สระว่ายน้ำประเทศลาว
รีวิว
สระว่ายน้ำของโรงแรม
เหมือนมันจะสวยนะถ้ามีคอนโดเยอะๆน่าจะนอนได้
อ่าน
ดู
ก็ไม่ค่อยออก
เออ ตัวโหลดแปลตัวแปลภาษามาด้วย
ยื้อฝนที่ลาวตกอ่ะ ดูตั้งใจจะมาเที่ยวลาว มาครั้งแรกก็เจอพายุเข้าซะเลยฝนตกไม่ได้ไปเที่ยวไหนจ้อย
อืมอุตส่าห์จะไปเที่ยวตอนเย็นสักหน่อย
ได้มานอนคืนหนึ่งแล้วก็กลับบ้าน
ใครขี่รถตามฝนวะเนี่ยเงียบ
เงียบมากเลยเนาะ
อืม เงียบจนแบบไม่น่าเที่ยวเลย
เขาไปไหนกันหมดวะอย่างเราไป นั้นก็ยังทะเลก็ยังมีคนออกมาหรือมันไม่มีคนมาเที่ยวอ่ะ โอ้โห ลูกเห็บพระเจ้า
ไม่เก็บเหรอ
เออ
เออว่ะ
ลูกเห็บตกค่ะ อดไปกินบุฟเฟ่บุฟเฟ่กูก็อดค่ะเย็นเฉี่ยมเลย ลูกเห็บแต่ลูกไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่เท่าน้ำหนาวนะ แต่อยู่อีกสักพักมันจะขาวโพลนเนาะ อุ้ยไฟด
ว่าแล้วไฟแม่งดับั
บ เย็ดเค
กะไว้แล้ว
ไฟดับไปแล้วจ้า
กะแล้ว เป็นห่วงเรื่องนี้อย่างเดียวเลย
แล้ว power bank ก็ชาร์จไม่ได้ งือไฟกระดับลูกเห็บก็ตกอันนี้ลาว ฝนตกหนักมาก ลูกเห็บร่วงเลยจ้า
คือมันอยู่ใกล้กับไอ้นี่เหรอภาคเหนือ
เห็นลูกเห็บไหมเนี่ยหายไปหมดแล้ว
มีอยู่
นี่ ลูกเห็บตกอ่ะ ดูฝนตกแบบเดียวน้ำท่วมถนนเลยอ่ะ นี่เอ้ยน้ำท่วมมันมีคนยืนอยู่ตรงหัวเข่าเนี่ย ดูดูดูน้ำท่วมบ้านเขานั่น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 มีคนวิ่งเล่นเลย เฮ้ยทำไมน้ำมันท่วมง่ายจังวะ เราเข้ามาข้างในดีกว่า เราเปลี่ยนโอ้ยดูน้ำท่วมอ่ะ ทุกคน โอ้ยถ้าลาวฝนตกแค่ชั่วโมงเดียวน้ำท่วมเลยดูดูดูเด็กวิ่งเล่นแสดงว่าร้านอาหารที่เราจะไปกินนี่มันจะเหลือหรือเปล่า ดูเด็กวิ่งเล่นสนุกเลยอะ หยุดละเริ่มสว่างละเรามีโอกาสได้ไปกินแน่นอนฝาแลบนักก็จุง จะไปไหน
แลกเงินไง
ร้านอยู่ไหน นี่คืออะไรวะ บรรยากาศหลังฝนตก
แล้วก็เลี้ยว ซ้ายอีกทีหนึง
เดินไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา ไม่มีอะไรด้วยอ่ะ หมูหันเหรอ แล้วร้านนี้ทำไมน้ำมันเยอะจังวะ เดินไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอ
เดินดูดีๆล่ะเดินผิดเลนไม่บ้านเนาะ มัวจะเดินถ่ายรูปเดินผิดเลน
ไหนล่ะจะให้เลี้ยวขวาตรงไหน
เออ เลี้ยวขวาเลย
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอ
เลี้ยวซ้ายก็นี่เลี้ยวขวาไปนู่นน่ะ
มันชื่อว่าอะไรอ่ะไหนเอามาดูดิล่ะ ตอนนี้หาร้านแลกเงินไม่ถูก มันนี่ โอ้โห สะหวันนะเขตทางลูกรัง ต้องกด เรายังไม่เลี้ยวขวาเลยอ่ะ
ไม่เลี้ยวขวาก็นู่นเลย
ก็แล้วมันไม่มันไม่เจอ
ไม่รู้
เฮ้ยตลาดสดเหรอ
นี่อะไร ว่าจะถ่าย บริษัท
ไฟฟ้าอะไรไม่รู้อะ ไฟฟ้าย่อย ติดตั้ง และซ่อม แปลงไฟฟ้าภายใน อาคาร ประมาณเนี้ย
จะตรงไปอีกไหมหรือว่าจะไปทางนู้น
อืมเดี๋ยว
One hour later.
และมื้อเย็นวันนี้เราก็ฝากท้องไว้ที่ร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ต์กันค่ะทุกคน